พ่อน้ำแข็งเยอะไหม
ไม่ ใส่ให้หน่อย กินก๋วยจั๊บ บ้านสิงห์ เจ้านี่ แซ่บ
ไม่เอาน้ำแข็งมา ไม่เอาน้ำแข็งในกระติก
นะน้ำแข็งในกระติกไง กินก๋วยจั๊บกินก๋วยจั๊บวันนี้มากินก๋วยจั๊บเปลี่ยนบรรยากาศ ฮ้อนดับฮ้อนมันฮ้อนดับฮ้อน
นะ เอาเราไว้ให้
กินแล้วกับพี่ผ้า
ตั้งไว้เมื่อคืนนี้ยังไม่หาย
เสียเตไปโรงเรียน
ไม่อยากให้
หนูเลือกได้หนูจะเลือกให้ ที่ไทยถึงว่า
ฮะ
ถ้าหนูเลือก
แบบนั้นเลยเหรอ
แก
วันนี้กี่องศานะ40
ไอ้ผู้ใหญ่นั่งตรงไหนน้อง มองตะเลย
40กว่าป่ะ
มาดู ดู
กี่ชามสามเหรอ เอาสี่ชาม
เอ
เอาอีกสองชามเอาข้างในใช่ไหมคะ
31ใช่
เอา
42 40ตอนนี้ 40 ตอนนี้ 40 บ่ายโมง 41 บ่าย 2 42
โอ้ ขึ้นไปเรื่อยๆ
5 โมง 41
เฮ้ยทีนี้ก็เย็นแล้ว ตอนนี้ 40
ในช่วงบ่าย 2 บ่าย 3อะถึง 4 โมงอะจะ
รอรอ
2 ทุ่ม
อยากรวย
กูยังไม่มีเวลามึงไปพูดแต่งานด่วนหรืองานด่วน โอ้เข้าไปส่งแล้ว โทรก็มึงเดี๋ยวโทรมาส่ง เออนั่นแหละพอมึงพิมพ์มาพระบอกสวดกูก็เลยไม่ได้ วันเวลาน่ะกูไม่ถูกหัว ไม่มึงไม่ก็ทำไมมึงไม่ขับรถมาด่าทำไมมึงไม่แล้วจะอะไรไหมทำไมแกไม่เลี้ยงตัวนั้นตัวนั้น
มันฮ้อนมันฮ้อนมันฮ้อน
ร้อนโทรศัพท์เปียวก็ร้อน
หึ
โทรศัพท์เปียวก็ร้อน
ปลอดสิ่ง <laughs> มีหลอดซิ่งเลย
หลอดติดเลย
ปล่อยมันไม่มีหลอดยาวหลอดสั้นเราก็มาต่อกันนะ ฮะ ฟ้าจะเห็นยังเห็น
มันคงคนละอันไทย ไอ้ธงนั่น
ตรงนี้มันยังสูงมันต่ำร้อน
น่ะเขาไม่ได้เอาขึ้น
ทำไม
ที่มึงเอาไปให้พระ
ถ้าทำแบบสปริงเกอร์จะเย็น
เขาไม่ได้เอาขึ้น
แต่ว่าเปลืองน้ำไม่ไหว
เย็นมันน้ำมันโดนหลังคามันก็แห้งโดนหลังคามันก็แห้งมันร้อน
เอามาชนกัน คนที่มึงว่าไม่มีตังค์
ต้องเปิดไว้ตลอด
นั่นแหละว่าไม่ได้ใช้
ถ้าเป็นแบบเปิดประปาหมู่บ้านนะได้อยู่มันไม่แพงแล้ว
เขาใช้ มันเอามาชนกันยังไงกูก็ไม่เข้าใจเขา ไปวัดรถจะยิ่งวัดรถจะยิ่ง ก็ทำไมถึงไม่ให้ตำรวยน่ะ
เวลาบ้านลุงตวงไหมเปิดใส่ถังไว้ยังไม่รู้สึก
เป็นคนเอามา เอาแหละ
เย็น
ตำรวจแกเป็นคนเอามา
แล้วไม่มีใครมาหายกระจอกวันนั้นนัดกูวันที่1แรงงานวันแรงงาน
ไอ้คนเอามา
บ่มีรถก็สิมาได้แนวใด
มันต้องร้อยมีรถว่ามา
หนูก็คิดว่าตาแปะสิมาตาแปะก็ไม่มาดอก
เออ โอ้ยไอ้แป้น มันไม่ใช่
เขาบ่ได้ร้อย
เรา เขาไม่ได้ร้อย
ไทยแกบอกว่าตอนนั้นดูตอนแรก
เขาสิมาคิดว่าขับรถมาหาคนมากินเหล้ามาพาเขามา
เอง
เสียเวลาเฮ็ดการเฮ็ดงาน
ก็ตะคุ่ม ว่าเขาอยู่บ่แทนแก ก็บอกแต่ว่าเขาไปเขาไม่เคยแก่
คือตอน 15 ได้สุด
ขับเขาเมีย บอก
ไม่สมบูรณ์เด้
นะสมบูรณ์นะ
วันจันทร์
สมบูรณ์ต้องแน่นอนนะ <laughs> สมบูรณ์นี่ต้องแน่นอนนะ
โอ้ให้หมดแน่นอนนะ
เอาเด็กกินเส้นมึงไปบ้านงานนี่เนี่ย
ขาแบกโตหนึ่งหน่อยวันแรงงานเนี่ยโอ้
คอยกูได้
ยเบิดเลย
กินเส้น
ไม่ไปกินสองคนก็ลูกเคยนะ
แล้วพรุ่งนี้พ่อหยุด
โอ้ย
ก็ดูก่อน มันไม่นี่ก็ไม่ไปมันร้อนไม่อยากจะไปมันไม่มีคนมา
เหมือนเดิม
นอนอยู่บ้านดีกว่า
ไปไหน
แก้ว
เมา
เรียกพวกนึกว่าพวกกรุงเทพเขาจะมาไงเพราะจะฆ่าแพะตัวนึง
เราวิ่งในร้านก๋วยเตี๋ยว
มันไม่มากัน ก็ไม่ต้องฆ่าเก็บไว้ก่อน
หนูแต่ว่าอะไรหนูขอไปเล่น
<laughs> เดี๋ยว
เขาจะลงนะมันทำไม มันเด้ง เพราะหนูกำลังกระโดดลงนะกระโดดโคตรสูงเลยมันก็ตกลง
โอ้โหลมเอออย่างเงี้ยเย็น
มือขึ้นพัดระวัง
ถึงไงร้อนจะพัดมาแต่มันก็เย็น แต่ถ้ามีต้นไม้นะต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้นะเย็นอันนี้มันโล่ง ร้อนพัดเข้ามามันร้อน
แม่เขาไอ้เว้ยพ่อเขา เดินด่าเขาไม่ขึ้นเอาอะไรเดินด่าเขา
ขนาดไอ้ต้นไม้ตรงเซเว่นนั่นแหละยังเย็นเลย
ฝนจะตกบ่
มันตัว
จับบ้านสิงห์
อันนี้มันเท่าไหร่20 16 16อะไรไปซื้อเบาหวาน14อะไรขวดเล็ก
เฮ้ยพอทูมัน10 บาทแล้ว
13
15
ก็รถ นี่ครับ ไม่
ไม่เอาตับ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวนี้ไม่เอาตับ
นี่ แมวตับเอา เดี๋ยวเอากินลูกเดี๋ยวไปเรียนดิเอาตะเกียบด้วยหน่อย พริก
ไม่เอาอีกชามหนึ่ง
จ้ะ
ไม่เอากุ้งด้วย
แล้วก็เส้นอะไร
เส้นเล็กเจ๊ทางเส้นแหละ เจ๊กินตับ
ก็สั่งเส้นเล็กหมดเลย
เออ มันเส้นก๋วยจั๊บอ่ะ
ก็สั่งเส้นเล็ก
สั่งเส้นเล็กอ่ะ
เส้นเล็กก็ก๋วยจั๊บ
ใช่ไหม ใช่ไหม ทางนู้นหรือเปล่า เส้นอะไร เส้นก๋วยจั๊บอ่ะ จั๊บอ่ะก๋วยจั๊บอ่ะ กินไหมอ่ะ กินไปก่อน <laughs> จะเลือก เดี๋ยวอด
เดี๋ยวรอ
มันหวานอยู่แล้วใช่ไหม เอาพริกป่นให้หน่อยไหม
มันขี้มันขี้
พริกป่นไม่มีอ่ะ นู่นอ่ะ เผ็ดจักหน่อย
ใส่พริกหน่อย
จุดไปเลย
ไม่นั่นมีแล้ว
ไข่ต้ม
ก๋วยจั๊บห่อนๆพี่น้องเอ้ย
ขี่รถซึ่งสวยเนี่ย
ขี่รถอ่ะ
มาขี่รถ
คุณพ่อตักอะไรด้วย
หมูกรอบเลย
หมูกรอบจะอร่อย
บรรยากาศแบบนี้ได้เลย
ถ้าไปซื้อของวันนั้นถ้ามีขีดมันมีแอร์ไหมเอ่ยไม่มีเลยนะ
กินนะ
พวกกี
เออจริง ไม่มี
มีตู้ลม
ว่าตอนเด็กๆจะไป
เออเผ็ด
แต่ก่อนว่าร้อน แต่นี่ร้อนเลย
อืมครับ ขี่รถมาแต่หนังรอง10 กิโล ประมาณสิงห์มันกินก๋วยจั๊บ
เข้าเราเข้าสระแก้ว
หึ
เข้าบ้านเราไปตลาดสระแก้ว
พอๆ บ้านเราไกลกว่า มันพอๆกันแหละระยะทางอันนี้มันตรงถ้ามันเลี้ยวไปเลี้ยวมาเหรอ
อะไร
ระยะทาง
อืมปรุงด้วยพริก กลมกล่อมเลย น้ำซุปหวาน นี่หลายชั่ว
ของผู้ใหญ่แล้วค่ะ
อืม
เราไม่ต้องกิน
ใช่ อะไร
หมดแล้ว
กินพ่อใช่
ใช่
อืมเขาไม่ห่อเครื่องแกง เคี้ยวโดนเครื่องแกงเหรอ เครื่องมันอะเหมือนเม็ด อืม อืมครับ เนี่ย เผ็ดแซ่บ เราก็นึกว่าน้ำหมด เลยได้มันดูดขึ้น
จืดได้ไหม
ไม่
เอาไข่
พอแล้วพี่น้อง อิ่ม โอเค ทำนี่ละ